หนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ลูกชายของอดีตตำนานนักเตะที่หลายๆคนนะฮะต้องประสบพบเจอก่อนจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งของตัวเองนั้นก็คือ ความกดดันและความต้องการก้าวข้าม ให้พ้นจากชื่อเสียงที่พ่อของตัวเองเคยสร้างเอาไว้ครับ ที่เราเห็นกันอยู่อย่างชัดๆเลยนะฮะอย่างในอดีตเลยก็มีทั้งเปาโลมัลดินีที่ก้าวข้ามชื่อเสียงของเซซาเร่มัลดินีผู้เป็นพ่อไปได้ หรือว่าเซคิโอบุสเกตที่เดินตามรอยเท้าคุณพ่ออย่างกาเลสบุสเกตโดยไล่คว้าแชมป์กับทีมเจ้าบุญทุ่มไปมากมายเช่นกันครับ ยุคใหม่ๆหน่อยนะฮะ ก็มีเฟเดริโกเคียซาที่ผ่านพ้นชื่อเสียงของผู้เป็นพ่ออย่างเอนริโกเคียซาไปได้แล้ว แต่อีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับก็ยังคงมีเหล่าแข้งลูกนักเตะดังๆ อีกมากมายเลยครับ ที่หนีไม่พ้นจากเงาของผู้เป็นพ่อ จนต้องก้าวถอยหลังและเลิกเล่นกันไปเลยในที่สุดครับ ซึ่งถ้าจะพูดถึงลูกของนักเตะชื่อดังระดับโลก ที่เคยสร้างชื่อเสียงคว้าแชมป์มามากมาย ทั้งในระดับสโมสร รวมถึงในระดับชาตินะครับ อีกชื่อหนึ่งที่จะลืมไปไม่ได้เลย และน่าจับตามองมากๆในตอนนี้ นั่นก็คือมาคัส ตูรามครับ ดาวยิงชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเก้า ปี ลูกชายคนโตของลิลิยองตูราม ยอดตำนานแบ็คขวาจอมบุกแห่งทัพตราไก่ ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และฟุตบอลยูโรปี สองพัน ที่ปัจจุบันนะครับกำลังค้าแข้งอยู่กับทีมไอ้งูใหญ่ อินเตอร์มิลาน ยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซเรียอาที่เพิ่งคว้าดับเบิลแชมป์ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ฟุตบอลคิงดอม The Iconic สัปดาห์นี้นะครับ เราก็เลยจะมาพูดถึงผู้ชายคนนี้กันครับ กับมาคัส ตูราม จากลูกผู้มีพ่อเป็นตำนาน สู่เส้นทางการค้าแข้งของตัวเอง แน่นอนนะครับว่าเมื่อถือกำเนิดเกิดมาเป็นลูกชายของนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ชีวิตตั้งแต่แรกเกิดของมาคัส ตูรามเนี่ยก็ย่อมไม่ได้พบกับความยุ่งยากลำบาก จนต้องเลือกเส้นทางสายลูกหนังเพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่ด้วยใจที่รักนะครับ แล้วก็เห็นในสิ่งที่คุณพ่อของเขาทำมาตลอด ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กเลย มันก็เหมือนกับ ดี เอ็น เอ ที่ถูกส่งต่อไปยังรุ่นลูกแบบเลี่ยงไม่ได้ครับช่วงเวลาที่มาคัสลืมตาดูโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ คือช่วงเวลาก่อนที่ลิลิยองตูรามพ่อของเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่ประเทศฝรั่งเศสเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น มาคัสเนี่ยเกิดและก็เติบโตอยู่ที่เมืองปาร์มาประเทศอิตาลี เมืองที่พ่อของเขากำลังค้าแข้งอยู่ในขณะนั้น และก็สามารถพาทีมจาโลบลูคว้าถ้วยแชมป์โคปาอิตาเลียซูเปอร์โคปาอิตาเลีย และยูฟ่าคัพมาได้อย่างละหนึ่งสมัยนั่นเองครับ ผมรู้ว่าผมชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่เกิดเลยครับ เพราะลูกฟุตบอลมักจะอยู่รอบๆตัวผมเสมอ อันที่จริงลิลิยองคุณพ่อของเขานะครับไม่ได้อยากให้ลูกชายของเขาทั้งมาคัสและเคเฟรน ลูกชายอีกคนที่ปัจจุบันกำลังค้าแข้งอยู่กับทีมไอ้หมาลายยูเวนตุสได้มาเล่นกีฬาฟุตบอลอย่างจริงจังเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ซึ่งสาเหตุนะฮะก็เพราะว่ากลัวว่าลูกชายจะถูกนำมาเปรียบเทียบกับตัวเขานั่นเอง ตุรามคนพ่อเนี่ยก็เลยเลือกจะให้ลูกๆของเขาเล่นกีฬาชนิดอื่นนะฮะอย่างยูโดหรือว่าฟันดาบมากกว่า แต่สุดท้ายนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้น ด้วย ดี เอ็น เอ ของนักฟุตบอลที่มีอยู่เต็มเปี่ยมก็ว่าได้ทำให้มาคัสหนีไม่พ้นลูกหนังใบกลมๆใบนี้อยู่ดีครับ โดยทางฝั่งของลิลิยองนะครับเมื่อรู้ว่าลูกชายตั้งใจจะเอาดีทางด้านฟุตบอลเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ขัดขวางแต่อย่างใดเลยครับแถมคุณพ่ออดีตแชมป์ฟุตบอลโลกและฟุตบอลยูโรก็ยังเอาทักษะลูกหนังที่มีถ่ายทอดให้กับลูกชายด้วยตัวเองด้วยซ้ำตั้งแต่ที่บ้านก่อนจะพาทั้งมาคัสในวัย สิบ ปีรวมถึงน้องชายเข้าไปเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลจริงจังที่อะคาเดมี่โอลิมปิกเดอนอยลีก่อนจะย้ายไปอยู่กับบูโลนจ์บิลองกูในอีก สาม ปีต่อมาจนในปี สองพันสิบสอง นั่นแหละครับที่มาคัส ตูรามจะได้เริ่มออกเดินทางสายนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัวด้วยการเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรฟุตบอลอาชีพในฝรั่งเศสอย่างโซโชครับก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพื่อสู้ศึกลีกเดอร์หรือลีกสองของประเทศฝรั่งเศสในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เป็นครั้งแรกโดยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองก่อนที่ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสนะครับก็จะได้ลงเล่นสลับขึ้นลงอยู่ในทีมหลักและทีมสำรองของโซโชในลีกรองอยู่ สาม ฤดูกาลซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำประตูให้กับทีมชุดใหญ่ได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองครับแม้ว่าจุดเริ่มต้นของมาคัสจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดสักเท่าไหร่นักแต่ในระดับทีมชาติชุดเล็กในปี สองพันสิบหก เจ้าตัวนะครับก็เคยมีชื่อติดทีมเยาวชนของทัพตราไก่ชุด ยู สิบเก้า ที่ไปคว้าแชมป์ยูโรรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาแล้วโดยเพื่อนร่วมทีมของมาคัส ตูรามในชุดนั้นก็มีดาวยิงชื่อคุ้นหูอย่างท่านประธานคีเลียนเอ็มบัปเป้อยู่ด้วยนั่นเองครับโดยฟอร์มการเล่นของมาคัสในรายการนั้นนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมในลีกเอิงอย่างแกงกองตัดสินใจดึงตัวมาใช้งานต่อแบบไม่เปิดเผยค่าตัวในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นั่นเองครับซึ่งใน สอง ฤดูกาลกับต้นสังกัดใหม่ของเขาเนี่ยแหละที่ทำให้ตัวของมาคัสเริ่มโดดเด่นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งในตำแหน่งปีกซ้ายที่เขานะครับปั่นป่วนริมเส้นพร้อมทำไปถึง สิบเจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนามรวมทุกรายการให้กับแกงกองไป เจ็ดสิบสอง นัดหลังจากนั้นนะครับมาคัส ตูรามเนี่ยก็เริ่มได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรในยุโรปเลยครับเรียกว่าเนื้อหอมขึ้นมาเลยทันที โดยโอกาสสำคัญนะครับที่เขาเลือกคว้าเอาไว้คือการออกไปค้าแข้งนอกลีกบ้านเกิดของตัวเองเป็นครั้งแรกและเป็นเส้นทางที่แตกต่างไปจากพ่อของเขานั่นก็คือการลงเล่นให้กับทีมสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเซ่นกลัดบักทีมฟอร์มดีจากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว เก้า ล้านยูโรนั่นเองครับที่ประเทศเยอรมันนะครับด้วยความที่มาร์คัสเป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่เพราะว่าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรแถมมีความครบเครื่องและก็จัดจ้านในเกมรุกอยู่พอตัวเลยครับเขามีทั้งความเร็วเทคนิคดีพร้อมจะสปีดหนีตัวประกบไปทำประตูได้มีความขยันลูกกลางอากาศก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับแถมยังขยับไปเล่นเป็นตัวริมเส้นได้อีกครับทำให้เขานะฮะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลยกลายเป็นศูนย์หน้าเบอร์ต้นๆของบุนเดสลีกาเลยก็ว่าได้ครับเขากลายเป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดของทีมสิงห์หนุ่มในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ดาวยิงชาวฝรั่งเศสย้ายมาร่วมทีมเป็นฤดูกาลแรกโดยการทำไปถึง สิบสี่ ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัดและในฤดูกาล สองพันยี่สิบส สอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ซัดไปถึง สิบหก ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามรวมทุกรายการนะครับให้กับกลัดบักไป สามสิบสอง นัดครับก่อนที่เขานะจะเลือกตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมสิงห์หนุ่ม แน่นอนนะครับว่าในตอนนั้นมาคัสได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอีกครั้ง ก่อนที่สุดท้ายจะไปลงเอยกับการเดินกลับไปสู่บ้านเกิดหลังแรกในประเทศอิตาลี บนเวทีที่พ่อของเขาเคยลงเล่นมาก่อนอย่างศึกกัลโชเซเรียอากับทีมไอ้งูใหญ่อินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากิในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับช่วยให้ต้นสังกัดใหม่ของเขาคว้าดับเบิลแชมป์ในลีกนะฮะทั้งถ้วยสกูเดตโตแชมป์กัลโชเซเรียอาและแชมป์ซุปเปอร์คัพอีกหนึ่งใบตั้งแต่ในปีแรกกับทีมเนรัสซูรีพร้อมสถิติการทำผลงานที่สวยหรูมากๆเพราะว่าเขาซัดไปถึง สิบห้า ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบหก นัดรวมทุกรายการครับเรียกว่าไม่ต้องปรับตรงปรับตัวอะไรกันมากเลยครับในขณะเดียวกันนะฮะกับทัพตราไก่มาคัสตูรามนี่ก็เดินตามรอยพ่อของเขาโดยการติดธงทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วทุกชุดไล่ไปตั้งแต่ชุด ยู สิบเจ็ด จนถึงทีมชาติชุดใหญ่ที่เริ่มได้ลงสนามตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับโดยชุดที่ได้ตำแหน่งรองแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีชื่อของเขาอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลิลิยองตูรามพ่อของเขาภูมิใจเป็นที่สุดเลยครับและแน่นอนนะครับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็เหมือนอย่างที่เราได้พูดไปตอนต้นนั่นก็คือการที่ตัวตนของมาคัสถูกนำไปเปรียบเทียบกับพ่อนั่นเองครับมันคือแรงกดดันที่เขาได้รับและต้องแบกรับมันเอาไว้นั่นก็คือสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกน่าจะคิดเห็นกันแบบนี้ใช่ไหมครับแต่อันที่จริงนะฮะมันไม่ใช่กับครอบครัวตูรามเลยครับเพราะว่าชื่อเสียงของพ่อไม่เคยเข้ามารบกวนจิตใจของมาคัสเลยแม้แต่น้อยไม่เลยครับผมคิดว่าพ่อก็คือพ่อครับผมเป็นลูกชายเขาแค่นั้นเลยผมไม่กดดันตัวเองกับเรื่องแบบนี้หรอกนี่คือสิ่งที่มาคัสตูรามนะฮะพูดกับสื่อเสมอเลยเวลาเจอคำถามเกี่ยวกับคุณพ่อของเขาครับก่อนที่จะตอกย้ำความรู้สึกนี้อีกครั้งด้วยคำพูดของดิดิเย่เดชองในวันที่กุนซือทัพตราไก่ตัดสินใจดึงตัวมาคัสขึ้นมาติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่พ่อของเขาไม่ได้มาบดบังอะไรในตัวของเขาเลยเขาคุ้นเคยกับคำพูดพวกนี้อยู่แล้วล่ะเพราะเมื่อคุณเป็นลูกชายของตำนานนักเตะสักคนเรื่องพวกนี้มันจะวนกลับมาเสมอวันนี้มันเกี่ยวกับอาชีพของเขาเท่านั้นเรื่องพ่อของเขาจบไปตั้งนานแล้วถ้ามาคัสอยู่ที่นี่กับเรามันก็เป็นเพราะเขาสมควรได้รับโอกาสนี้จากสนามหญ้าขนาดเล็กๆหลังบ้านไปสู่ผืนหญ้าอันยิ่งใหญ่บนเวทีระดับโลกสิ่งเดียวครับที่คุณพ่ออย่างลิลิยองตูรามมีผลต่อทั้งมาคัสและก็เคเฟรนตูรามคือกำลังใจและการสนับสนุนที่มอบให้กับลูกๆของพวกเขาทั้งสองคนแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทั้งมาคัสและก็เคเฟรนกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการสร้างชื่อเสียงบนเวทีเกาโชเซเรียอาตามรอยพ่อของเขาจนติดธงทีมชาติทั้งพี่ทั้งน้องไปแล้วเรียบร้อยสำหรับคนเป็นพ่อคนเป็นแม่แล้วความสุขครั้งหนึ่งคือการได้เห็นลูกๆทำในสิ่งที่อยากทำมาโดยตลอดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากไหนหรือภูมิหลังของคุณเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมที่จะทำอะไรมากกว่า ทุกอย่างมันอยู่ในตัวคุณ ไม่เกี่ยวกับครอบครัวของคุณ ลิลิยอง ตูราม วันนี้นะครับในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของมาคัส เขาอาจกำลังเดินทางอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดของชีวิตการค้าแข้งของเขาแล้วล่ะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องคอยดูกันให้ดีต่อไปจากนี้ครับว่ากราฟชีวิตของการค้าแข้งของเขาจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหน เราจะไม่ตั้งคำถามนะครับว่าเขาจะทำได้ดีกว่าพ่อของเขาหรือไม่ เพราะว่าเขาก็คือเขาคือดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุคปัจจุบันที่ชื่อว่ามาคัส ตูรามนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวของมาคัส ตูราม จากลูกผู้มีพ่อเป็นตำนาน สู่เส้นทางการค้าแข้งของตัวเอง คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับ ทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Football Kingdom เอาไว้ได้เลยครับ แน่นอนนะครับว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ ของโลกฟุตบอลมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ